วันนี้นี่เป็นวันดีฤกษ์ดีมีชัย แล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคน ต่างก็มาร่วมด้วยจิตใจเดียวกัน ก็อยากจะถือโอกาสณบัดนี้ที่จะขออนุญาตอย่างเป็นทางการ เพื่อขอ น้องจินนี่นะครับมาเป็นสมาชิกคนใหม่ในครอบครัวเราครับ สิ่งของที่เอามาในพิธีสู่ขอก็จะมีแก้วแหวนเงินทองต่างๆทั่วๆไป แต่สิ่งพวกนี้ไม่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะรักจีนี่ให้ไม่ให้น้อยกว่าที่ป้ากับม้ารักจีนี่อย่างแน่นอน
นิดนึง
ใช่ เดี๋ยวจะมี soft drink ให้เพื่อนเจ้าบ่าวทุกคนเลยนะคะเนาะ
กฎคืออะไรครับคุณจูน
ต้องดื่มก่อน จะเป็นตัวแทน 3 คนนะคะ ของเพื่อนเจ้าบ่าวที่คิดว่าหล่อที่สุดในงานขอ 3 คนแรก
ดมไหม แอลกอฮอล์ล้างมือ เฮ้ย หมดเลยเหรอ ก็ไม่เห็นว่าหมดหรือเปล่า
บอกห้างน้องจีนดัง ๆ สัก 3 รอบได้ก็เจ้า เป็นคำเหนือเจ้า
ฮักน้องจีน
ไข่ฮักน้องจีนอ่ะเจ้า
ไอ้ ไอ้ฮักน้องจีน พอได้ไหมสำเนียง
ใช่ไหม
เอาอีกสองรอบได้ไหมคะ อีกสองรอบดังๆ เจ้า
ไอ้ฮักน้องจีน ไอ้ฮักน้องจีนไอ้ฮักน้องจีน
ธรรมเนียมของทุกๆด่านแล้วก็จะมี welcome drink ให้
มึงอย่าให้พวกมันเมานะ
อุทานที่ติดปากจีนตลอดเวลาแบบ
โค
เฮ้ยต้องบอกสำเนียงด้วยดิ ขอสำเนียง
ก็นี่อันนี้
สำเนียง
โอ้ป่าฮานี่
ท่าโพสประจำตัวของจีน ท่าไหนเดี๋ยวพี่ทีลองโพสให้ดูหน่อยสองท่าพี่ที
เออเออเออ
วันที่จับมือกัน เธอกับฉันเราลืมบ้างไหมว่าเมื่อไร จำอะไรได้บ้างไหม ว่าสุดท้ายอะไรที่ทำให้ได้พบกันและใครรักใคร ก่อน ไม่รู้ว่าเรารักกันเมื่อไหร ได้ไหม
ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพขาค่ะ ขาไหนคะเป็นขาของน้องจีนค่ะ
ขา
พี
ขวาสุดครับ
ถูกไหม
โอ้ย
ถูกปะครับ ใช่ไหม
ท่านั่งมันใช่
ถูกค่ะ
โหแฟนพันธุ์แท้จริงอ่ะ
ทำการบ้านมาดีมาก
คือจีนเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงาม ถ้าเราวิเคราะห์3รูปเนี้ยง่ายมากเลย มันมีเด็ก 3 คนนะครับ มีคนหนึ่งถือกระเป๋าตั้งแต่เด็ก ก็คือคนกลางคือจีนครับ
เยอะเขามี
ผมและภรรยานะครับ ก็มีความยินดีนะครับ ที่จะรับ ทีเป็นลูกเขยนะครับ เป็นลูกชายของผมอีกคนหนึ่งครับ
ทีคิดว่าตั้งแต่วันที่เจอจีนอะ แล้วเราได้เริ่มทำความรู้จักกัน มันไม่เคยมีคำถามหรือความสงสัยเลยว่า เราอยากจะแต่งงานกับคนคนนี้อยากจะอยู่กับคนคนนี้ตลอดไป นะครับ แล้วก็ ที่หลงรักรอยยิ้มของจีนตั้งแต่เจอกัน แล้วเราก็จะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อรักษารอยยิ้มนั้นเอาไว้ นะครับ ก็ขอให้สัญญาพี่เจี๊ยบ ว่าเราจะดูแล น้องของพี่ๆให้ดีที่สุด ครับ
If I love, come kiss me, wake me up. I hope you wish me luck even when I'm down on my knees. Yeah, I fell in love, come kiss me, wake me up. I hope you wish me luck even when I'm down on my knees. Yeah, I fell in love, come kiss me, wake me up. Only you, only you can wake me up. Yeah, I fell in love, come kiss me, wake me up. Only you, only you can wake me up. If I had fins, I would swim to you. Even if it doesn't make sense at all. If I lose my feet, then I'll be singing for you. Even when I cannot find a place to do. Yeah, I fell in love. Come kiss me, wake me up. I hope you wish me luck even when I'm down on my knees. Yeah, I fell in love. Come kiss me, wake me up. I hope you wish me luck even when I'm down on my knees. Yeah, I fell in love. Come kiss me, wake me up. Only you, only you can Wake me up. Yeah, I fell in love. Come kiss me, wake me up. Only you can wake me up. Yeah, I fell in love. Come kiss me, wake me up. Only you can wake me up. Yeah, I fell in love. Come kiss me, wake me up. Only you can wake me up. Yeah, I fell in love. Come kiss me, wake me up. Only you can wake me up.